สวัสดีครับทุกคนใช่นะฮะเอ่อคือแค่จะมาบอกว่า เมื่อกี้แดกข้าวแล้วก็มันมันมันก็รู้สึกหิวใช่นะฮะเอ่อหมายถึงแบบว่าคือพอกินข้าวแล้วแล้วบอกว่าคือเรานั่นแหละ คือเข้าใจไหมพอคือบอกว่าถ้าไม่กินมันก็ไม่หิวแต่ถ้าพอกินปุ๊บแม่งหิวเลยส่วนอันนี้คือไม่ไม่ไม่เฉยๆใช่นะครับไม่คือไม่ไม่ไม่ต้องยุ่งกับมัน ใช่นะฮะคือคือที่หยิบกีตาร์มาตอนนี้คือแบบว่าจะบอกว่าไอ้เหี้ยเวลา ผมค้นพบวิธีใหม่เพราะว่า ผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆในความครีเอทีฟผมหายไปเยอะมาก เยอะแบบเยอะเหี้ยๆ get ไปมันมันมันหายไปแบบว่า คือนั่นคือสิ่งเดียวที่กูมีในชีวิตแล้วแม่งหายไปเหมือนแบบว่า อยู่ดีๆกูก็ไม่มีร่างกาย อยู่ดีๆสมองกูหายไปซึ่งกูไม่มีสมองอยู่แล้วอันนั้นรู้อยู่แต่มัน <laughs> แต่หมายถึงว่าแบบนั่นแหละอยู่ดีๆความครีเอทีฟมันก็หายไปแล้ว มาค้นพบอีกทีว่าวิธีเรียกความครีเอทีฟกลับมาคือ ไอ้เหี้ยกูลืมเอาหมากฝรั่งเข้าแช่ตู้เย็นไม่ใช่เออคือคือเนี่ยนี่คือหมากฝรั่งมันไม่เก็บหมากฝรั่งไว้มันเคี้ยวได้นาน เอ่อผมบอกว่า กูเป็นคนยังไงที่กูเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วกูเก็บเก็บไปแล้วกูก็จะเคี้ยวต่อไม่ไม่ไม่กูจะ เอ่อคือผมจะบอกว่าผมมาค้นพบว่าการที่ผมไม่นอนเนี่ยมันทำให้ความครีเอทีฟมันกลับมา <laughs> ไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยมึงจะไม่นอนแล้วมึงจะตายห่าไปใช่ไหมใช่ ใช่นะครับอวดเก่งไงสัตว์ไอ้เหี้ย เอ๊ ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่เห็นว่าเต้าได้ก็จะเป็นสาวแล้ว ใช่นะฮะสุดยอดไปเออทุกคนคิดว่าผมผมเป็น <laughs> เชี่ยผมแม่ง ผมแม่งบอกว่าสุดยอด เชี่ยนี่ไม่เคยไว้ผมยาวขนาดนี้เหมือนกันเออแล้วก็บอกว่าเวลาเสยขึ้นไปแบบว่ามันค้างนะมัน มันรู้สึกดีมากแล้วก็อีกอย่างคือแบบว่า ชอบชอบเวลาขยับหัวแล้วแม่งมี motion ข้างหลังข้างหลังแบบเอฟเฟกต์ตามมาแม่งสุดยอดไปเลยใช่นะฮะ เชี่ย ถ้ากูถ่ายหนังด้วยกล้องเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงวะเหี้ย เอาละสัตว์ไอ้เหี้ยกูกูว่าคลิปนี้ยาวมากแน่ๆแล้วก็ เอ่อแล้วก็แล้วก็มันจะเป็นแบบว่าอะไรที่ดูแปลกมากแน่ๆหมายถึงแปลกแบบเหี้ยไม่ใช่แปลกแบบดีนะใช่นะครับอืม ผมไปนอนก่อนนะฮะ ทุกคนก็ไปนอนเลยนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่ได้นอนและคนที่นอนแล้วขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขคนที่จะไปนอนก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขและพรุ่งนี้ก็เช่นกัน ใช่นะฮะขอให้ ขอให้มีความสุข ใช่ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ขอให้มีความสุข Life Coach อีกแล้วไอ้สัส นี่คือชีวิตผมแม่งก็จะมีแต่เรื่องซ้ำๆแล้วก็กูแล้วก็ลงคลิปแบบแนวซ้ำๆอย่างเงี้ยแหละเพราะก็ชีวิตกูก็มีแค่นี้แหละเหี้ยมึงหวังเหี้ยอะไรนี่นะกูไม่ได้บินได้สัส เออใช่ไม่มีใครพูดเหี้ยเลยแล้วกูก็ด่าตัวเองจากความคิดตัวเองที่กูคิดเองสุดยอดเลยนะฮะใช่ แง้ว สวัสดีพูดกับฉันหน่อยไม่มึงเลียขนตัวเองแล้วโอ้ยเหี้ยไป สวัสดีครับทุกคน